ใช
อ่่าเออ
แล้วที่มาวันนี้ได้เป็นหน้า minor change แล้วด้วยอ่า
อ่าปี สิบเจ็ด เนาะคันนี้อ่าไหนปีสิบเจ็ด
ปีสิบเจ็ดแล้วใช่ฮะ
เขามีอะไรดีบ้างคะพี่การ์ด
อ่ะฮะ
อ่าได้โลโก้ e-sport
ใช
สวยๆมาเลยเท่ๆนี่เลยอ่า
่ และนี่ฮะบอกนะฮะไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วมี daylight ในตัวแล้วด้วย
โอเคตามสไตล์
อ่าก็
Altis เนาะก็เรียกว่าดูแลง่ายรักษาง่ายทน่ทาน
ใช
แล้วก็สภาพเนี่ยก็คือยังค่อนข้างใหม่อยู่เลยนะคะคันนี้พบกับ
ใช่ คู่สีซูโม่อ่า
ซูโม วันนี้เราเปิดรายการกันแปลกๆ เพราะว่า
ของการ
<laughs>
ของการเพราะว่าอะไรนะอ่ะพูดต่อเลย
ไม่เพราะว่าเพราะว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษอ่าเรามาเปิดตัวแขกรับเชิญพิเศษกันดีกว่า
ใช่อ่า อ่าแขกรับเชิญคนนี้นี่ครับ
เย
TOYOTA ALTIS ESport พี่พรปี
้ อ่า
สองพันสิบเจ็ดแล้ว
อ่าเรียกว่าเป็นแขกรับเชิญที่เป็นเจ้าประจำของเอ่อของเต็นท์เราเลย
อ่า ใช่เขาเรียกว่าเป็น nature ของเราเลยว่าเจ้า eSport นี่เรามีเยอะมากและขายดีที่สุดเลยอ่า
อ่า อ่าเรียกว่าเป็นเจ้าประจำของเราเลยนะคะแขกรับเชิญคนนี้
ครับ ใช
อ่าเออ
่ แล้วที่มาวันนี้ได้เป็นหน้า minor change แล้วด้วยอ่า
อ่าปีสิบเจ็ดเนาะคันนี้อ่าไหนปีสิบเจ็ด
ปีสิบเจ็ดแล้วใช่ฮะ
เขามีอะไรดีบ้างคะพี่การ์ด
อ่ะปีสิบเจ็ดก็นี่ฮะไฟเอ่อเขาเรียกว่าเส้นสายข้างหน้านะครับจะเป็นแบบเส้นเดียวแล้ว
อ่า อ่า
นะครับไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วมี daylight ในตัวแล้วด้วย
โอเค
อ่าก็คือหน้าใหม่เลยหน้า minor change อ่า
อ่า
แล้วก็เปลี่ยน
เรียกว่าหน้าเท่ขึ้นแล้วอ่า
ใช่เปลี่ยนตัวกันชนได้ไฟตัดหมอกและที่สำคัญ
เออ
eSport เนี่ยคือได้ชุดแต่งรอบคันพี่พลอย
อ่าชุดแต่งมาเรียบร้อยเนาะมีทั้งแบบว่าสปอยเลอร์อะไรพวกนี้มาหมดเลย
อ่า ครับผม ใช่สปอยเลอร์สเกิร์ตครบเลยอันนี้ของแท้จากโรงงานนะฮะอ่า
อ่าแม็กก็แบบว่ามาเรียบร้อยแล้ว
ใช่อ่าล้อแม็กนี้ก็ได้เป็นขอบสิบเจ็ดนิ้วครับเป็นสี two-tone แล้วอ่า
อ่าหูช้างหูช้างก็มาเรียบร้อยแล้ว
ใช่มีไฟเลี้ยวในตัวด้วยอ่าและที่สำคัญฮะ
อืมโอเค อ่า
มาเส้นสายฮะฮะ
<laughs>
<laughs> เส้นสายโครเมียมก็มา
เอ อ มือจับก็มีเส้นสายโครเมียมมาให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วนี่อันนี้เป็น keyless แล้วนะ
อ่าโอเคมา
ใช่ อ่า ดูด้านท้ายตัว minor change กันบ้างพี่พรนะฮะ
เออ
สิ่งที่เพิ่มขึ้นมานี่ฮะอ่าเส้นโครเมียมอ่าแล้วก็ไฟ่ท้ายแบบใหม่แล้วแล้วก็เนี่ยได้สปอยเลอร์
อา อ่า โอเค
หลังของแท้จากโรงงานฮะ
อ่ามีไฟดวงที่สามมาด้วยนะอ่า
ใช่แล้วได้เซ็นเซอร์หลังด้วยฮะ
อ่าได้โลโก้ e-sport
ใช
สวยๆมาเลยเท่ๆนี่เลย
่ และนี่ฮะบอกได้เลยว่าเจ้าตัว Altis นี่
อืม
อเนกประสงค์มากๆโคตรลึก
อ่า
อ่า ลึกมาก แล้วก็ได้ถาดรองท้ายนะฮะ อ่า
อา เรียกว่าแบบว่าขนของได้เพียบเนาะถ้าสมมุติว่าสำหรับคนที่แบบเอาเอ่อไปวิ่งพวกแบบว่าเอ่อขนคนอะไรเงี้ยหรือว่าแบบว่าขนผู้โดยสารก็สามารถที่จะใส่กระเป๋าเดินทางได้หลายใบเลยทีเดียวเนาะ
ครับ ใช่ ใช้งานใช่ ใช่แล้วอ่าข้างนอกเรียกว่าแหลมแจ่มแมวแล้วฮะเดี๋ยวพี่พรพาไปดูข้างในต่อเลย
อา ไปไปดูข้างในกันดีกว่า
อ่ะไป อ่า เขาเรียกว่าคอนคอนโซลไปไหนพี่พร
<laughs> อาเรียกว่าภายในคันนี้เนาะได้ Push Start มาเรียบร้อยแล้ว
อ่า
พร้อมกับตัว Keyless ที่สามารถที่จะเข้ารถแบบว่าใช้งานได้ง่าย ๆเลยนะคะ
อืม
แล้วก็ตัวพวงมาลัยนี่ Multi มาเรียบร้อยอา
อ่า ได้ multifunction แล้ว
มี Paddle Shift มาอีกต่างหาก
ครบเลยเพิ่มความสนุกในการขับขี่
อาครบเลย ใช่
อ่า
แล้วก็คันนี้เนี่ยเอ่อคอนโซลเนี่ยเขาทำเป็น Piano Black นะ
อ่า
อาเรียกว่าเพิ่มความหรูหรามานิดหนึ่งอ่าแล้วก็หุ้มด้วยหนังมาบ้างบางส่วนเนาะหน้าจอคันนี้เนี่ยเปลี่ยนอ่ามาเป็น
ครับ อ่า
Android หน้าจอใหญ่เรียบร้อยแล้ว Touch Screen ใช้งานสบาย
อัปเกรดมาแล้ว อันนี้
อา
Android สิบ นิ้ว
อา
อ่า
เรียกว่าแบบว่าใช้งานสะดวกสบายกันไปเลยนะคะ
ใช่
แล้วก็อันนี้คือตามสไตล์ Altis เนาะก็เรียกว่าดูแลง่ายรักษาง่ายท่นทาน
ใช
แล้วก็สภาพเนี่ยก็คือยังค่อนข้างใหม่อยู่เลยนะคะคันนี้อาใช้งาน
ใช่ ใช้งานยาวๆเลยแต่ที่สำคัญชอบเบาะคนนั่งมากเลยฮะ
อืม อา
ได้เป็นเบาะไฟฟ้า
อา
ใช่
ยไม่ใช่แล้ว
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
เออแต่ว่าได้เบาะหนังแล้วอาได้เบาะหนังเรียบร้อยแล้วทั้งคันเลยอา
อ่า ได้เบาะหนังทั้งคัน อ่า สไตล์อีสปอร์ตเลยแหละ
อาแล้วก็คือแบบเนี่ยเอ่อตัวแอร์เอยเขาก็ตกแต่งมานิดหนึ่งเนาะมีแบบว่ากรอบโครเมียมอะไรให้ดูแบบว่ามีเส้นสายดูแบบว่าเก๋มากอาเป็นหมุนเปิดปิดทำเหมือนรถยุโรป
อ่า ใช่ อ่า เป็นหมุนเปิดปิดแล้ว อ่า ใช่ โอ้
<laughs> อาแล้วก็แบบว่าอาใช่ที่วางแก้วช่องเก็บของอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่าที่วางแก้วก็ใหญ่มาก ครับ
ตามสไตล์ Altis แหละแล้วก็ตัวเอ่อมีแบบว่าแอร์เนี่ยคือสามารถที่จะปรับหน้าจอเป็นดิจิทัลมาเรียบร้อยแล้วนะคะจะ
อ่าใช่ และที่สำคัญ Minor Change นี่ได้เป็น
อืม
Curtain Airbag แล้วด้วยอ่าตรงนี้
อาเรียกว่าระบบความปลอดภัยก็มาเรียบร้อยแล้วนะคะ
สี่ลูกเลย ใช่แล้วอ่ะ
อะคุ้มค่าขนาดนี้สภาพยังใหม่ขนาดนี้เดี๋ยวเราไปสรุปค่าตัวคันนี้กันดีกว่านะคะ
อ่ะไปครับ
อาเรามาสรุปค่าตัวรถที่คุ้มค่าคุ้มราคาคันนี้กันดีกว่านะคะ
อ่ะ เจ้าตัว Altis ESport ปี สองพันสิบเจ็ด นะ ค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ
ผ่อนเบาๆเริ่มต้นแค่ แปดพัน บาทเท่านั้นเลยอา
อ่าหรือใครอยากจะมาดูรถที่เรานะ ตั้งอยู่ที่อ่อนนุช แปดสิบ ติดกับโลตัสเลยนะฮะ
อาหรือว่าถ้าใครไม่สะดวกที่จะแวะเข้ามานะคะสามารถทักเข้ามาได้ทุกช่องทางของเราเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Facebook TikTok หรือว่า
อ่า
line แอดนะคะ
อ่า
อาหรือว่าถ้าใครอยากโทรหาพี่การ์ดโดยตรงโทรได้ที่
อ่า ศูนย์หกหกหนึ่งหกสามห้าห้าหนึ่งหนึ่ง ครับผมอ่าวี
อารอรับ
วิดีโอคอลดูกันได้เลย
อา
อ่า
นะคะถ้าใครไม่สะดวกเข้ามาเราสามารถที่จะส่งไฟแนนซ์นะคะเอ่อไปจัดได้ถึงที่บ้านคุณเลยนะคะแล้วก็
ใช่ แล้วก็ส่งฟรี
อา
ทั่วไทยเลย
เอ่อผ่านปุ๊บส่งฟรีนะคะถึงหน้าบ้านเลยนะคะ
ใช่แล้วฮะ โอเค ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะครับ วันนี้กายกับพี่พรลาไปก่อนครับ กับคู่ซี
ซู
ซูโม่
โม่